ประเทศไทยเองนะคะ ก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทุกๆคนเนี่ยให้ความใส่ใจกับสุขภาพนะคะ แล้วก็การดูดีจากภายในออกสู่ภายนอกนะคะ ดังนั้นค่ะการดูแลเซลล์ของเรานะคะ ให้มีความหนุ่มสาวอยู่นะคะ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งสำหรับเทโล 99 เนี่ยนะคะ ได้มีการนำสมุนไพรนะคะ มาผสมรวมกันกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า FIR ค่ะ ในด้านของสมุนไพรนะคะ เราใช้สมุนไพรที่มีชื่อว่า Astragalus นะคะ กับ Centella หรือว่าใบบัวบกเนี่ยแหละค่ะ มาผสมผสานกันนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะ พบว่าเจ้าเทโล 99 เนี่ยนะคะ ช่วยยืดสายเทโลเมียร์ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวพรรณนะคะ มีความชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากการรับประทานไปเพียง 30 วันเท่านั้นค่ะ มารู้จักกับนวัตกรรม Double Cap ค่ะ ที่อยู่ในอาหารเสริม Beyond ค่ะ ต้องบอกว่านวัตกรรม Double Cap เนี่ยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่ผสมผสานระหว่างสารที่เป็นน้ำมันและก็สารที่เป็นผงค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ น้ำมันกับผงเนี่ยเขาจะไม่สามารถละลายเข้าด้วยกันได้ค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยนะคะ จะต้องรับประทานหลายๆ ครั้งหลายๆ เม็ดแคปซูลค่ะ แต่เนื่องจากนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรานะคะ เราสามารถผสมผสานสารที่เป็นทั้งน้ำมัน แล้วก็เป็นผงเข้าไว้ด้วยกันค่ะ เราจะเห็นว่าชั้นนอกของแคปซูลเนี่ยนะคะ เป็นน้ำมันค่ะ แล้วเวลาที่เขาแตกตัวเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าแคปซูลข้างนอกจะแตกตัวออกก่อนนะคะ แล้วก็ดูดซึมสารที่เป็นน้ำมันเข้าไปก่อนค่ะ ก็จะเห็นฤทธิ์ได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ Double Cap ที่อยู่ข้างในนะคะ ก็จะละลายออกมาค่ะ แล้วก็ดูดซึมสารที่เป็นผงทั้งหมดเอาไว้ค่ะ เห็นไหมคะว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนค่ะ และเรามารู้จักกับส่วนประกอบทั้ง 6 ชนิดนะคะ ที่มีอยู่ใน Beyond ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ในเฟสของน้ำมันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งน้ำมันนะคะ หรือว่าน้ำมันรำข้าวนั่นเองค่ะ เจ้าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะคะก็มีข้อดีนะคะ ที่มีเซรามายค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของร่างกายของเรานะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะยังมีสารอีกตั้ง 5 ตัวเลยนะคะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ และสารที่สำคัญอีก 2 ตัวที่ได้รับรางวัลมาจากประเทศโปแลนด์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรางวัลเหรียญทองเลยนะคะ ก็คือนวัตกรรมที่เรียกว่า FIR Telo 99 นั่นเองค่ะ เป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างสารสกัดที่มีชื่อว่า Astragalus นะคะ บวกกันกับสารสกัดที่มีชื่อว่า Centella นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยทำให้สายเทโลเมียร์ของเราเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงแล้วก็ยืดยาวขึ้นค่ะ ซึ่งสายเทโลเมียร์เองเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกลไกของการชะลอวัยอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ นอกเหนือจากจะทำให้เซลล์ของเรานะคะ มีความแข็งแรง มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากรางวัลที่ได้มานะคะ ก็ยังมีตัวอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ในรูปแบบของ QH ค่ะ ก็เรียกได้ว่าง่ายต่อการดูดซึมแล้วก็เห็นผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีสารสกัดจากเมลอนค่ะ ที่เป็นเมลอนจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีสารสำคัญที่เรียกว่า SOD ค่ะ ซึ่งเจ้า SOD เนี่ยนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเช่นเดียวกันค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะนั่นคือสารสกัดที่เรียกว่า citrus นั่นเองค่ะ ใน citrus เนี่ยนะคะก็จะมีไบโอฟลาโวนอยด์ที่ค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งเจ้าไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยนะคะก็จะช่วยเสริมฤทธิ์กันค่ะ กับสารสกัดอีก 6 ตัวในสูตรนี้นะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ และวิธีการรับประทาน Beyond นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ รับประทานเพียงวันละ 1 แคปซูลนะคะ จะให้ดีนะคะ ควรที่จะรับประทานในช่วงที่ท้องว่างค่ะ
เซนไบโอเทคแตกต่างด้วยความใส่ใจที่มีตั้งแต่กระบวนการวิจัยพัฒนาสูตรตำรับของผลิตภัณฑ์ โดยใช้ทีมนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด การันตีด้วย certificate พิเศษเฉพาะอาทิ Q-Sure Quality Sure ที่การันตีด้านคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ โดยแลบมาตรฐานสากลทั้งด้านเคมีและชีวภาพ FIR นวัตกรรมสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลี เพิ่มประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ให้กับผลิตภัณฑ์ ตอกย้ำความโดดเด่นด้านนวัตกรรม และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ ด้วยรางวัลจากการประกวดมากมาย อาทิ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากงาน International Exhibition of Invention Geneva ครั้งที่ 46 ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เรื่อง นวัตกรรมการเพิ่มอัตราการซึมผ่านสารสกัดที่ใช้ในเวชสำอาง และเพิ่มอัตราดูดซึมของสารสกัดในสูตรตำรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ด้วยเทคโนโลยี Far Infrared Ray รางวัลสูงสุด Grand Prize จาก Korea Invention Promotion Association และรางวัล Special Prize จาก Malaysian Association of Research Scientists MARS ในงาน Seoul International Invention Fair 2018 ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี มั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยเซนไบโอเทคด้วยมาตรฐานโรงงานผลิต ซึ่งจดทะเบียนขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานขนาดใหญ่แบบรง4รวมถึงได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม และมาตรฐานโรงงานผลิตระดับสากลอย่างครบถ้วน ตั้งแต่มาตรฐาน GMP Codex Version HACCP ISO 22000 และ HALAL ในกระบวนการควบคุมคุณภาพ เราสรรหาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการวิเคราะห์คุณภาพ ตั้งแต่วัตถุดิบรับเข้า ตลอดจนแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพ เช่น Disintegration Tester การจำลองความสามารถในการแตกตัวของสาร ด้านเคมี เช่น HPLC MS QTOF ICP-MS GCMS ที่ใช้วิเคราะห์คุณภาพด้านเคมี เพื่อควบคุมปริมาณสารสำคัญในวัตถุดิบ ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนด และคุณภาพด้านชีวภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุดิบนำเข้าตลอดจนสินค้าที่ผ่านกระบวนการแปรรูป มีความปลอดภัย ปราศจากเชื้อปนเปื้อนใดๆ